เห็ดนกยูงพี่น้องนี่ งามครับ มันมันมัน นี่ครับ สวยงามครับนี่ สวยงาม ไต่เห็ดตอนกลางคืนอีกแล้วพี่น้องมาเนี่ย มันมันครับ มานี่ มากับทีมงานสองสามคน ปูนคนหนึ่งอยู่ปูน พอปะ <laughs> เขามาเขามา พ่อที่นี่พี่น้องนี่ เห็ดนกยูงพี่น้องกำลังงามเลยครับ สวยงามครับผม <laughs> เป็นไงพี่น้องนี่มันมันครับผม มาลุ้นไปแล้วกันพี่น้อง สวยงามครับ สวยงามครับนี่ พี่น้อง เห็ดผึ้งตองครับ โอ้มันมันครับมันมัน นี่ พ่นไต่เห็ดที่พุ่น ทีมงานไต่เห็ดนำกัน โอ้งามแห้งพี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดเลยโอ้ย สวยงามครับนั่น ฟองไข่ครับ พี่น้องย่องดอกนึงพี่น้องนั่น นั่น สวยงามครับผมนั่น นั่นละ งามดีเลย โอ้งามจริงเนาะ โอ้งามแห้งงามแห้ง นั่น นี่ครับมึงที่ละ พุ่นพุ่นอีกพุ่น
เด้
พุ่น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  เก็บเอาเก็บเอาพุ่นพุ่น นั่นเราเรื่อง
นี่เนาะ
อืมมากระแมน
นี่นี่นี่
เอาเลย พุ่นอีกพุ่นลงพุ่นพุ่น โอ้ยเก็บแถวนี้เต็มกระตานี่นี่ เห็ดลังแลเห็ดนาแดง
โอ้หาเลย มองนี้พวกนี้มันยังดี
มึงเคลียร์ออก
มันจอยจนทะลุไหม
อืม
จอยจนขาด
นี่บ่นี่นี่ พุ่นกองยาเลย เก็บเอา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  นี่เคี้ยว
ขาดทำให้
โอ้ยนี่ล่ะ กึ่งกือ <laughs> นี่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  นี่เราก็น้อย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  โอ้ ออกเป็นหมูดีแท้ปะเนาะ อืมเห็ดลังแล ได้เยอะนี่ได้เยอะ พอได้แกงเยอะพอได้แก่เยอะ
ตรงมาตรงมา
เอามัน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 
กำลังจะบอกนี่กบ
ขอข้าวตะไคร้
ไปนะเพื่อนดิ มึงเตี้ยกันบ่นี่ยอด
เราก็ มาหาเห็ดแกง
ตัวนี้เส้นบ่ ไม่เส้น ไอ้นี่เส้นบ่
เออนี่เจ้าจะเห็นได้ว่าเป็นหยัง
เอิ้นหาแบบนี้บ่ได้
ใส่เห็ดอ่ะได้บ่เห็ดละโง่
โอ้ได้อยู่ตัว
อืม
ป้าเดี๋ยวใครมาจากไหนนั่นใครใหญ่ๆนั่น
คุณเอาแม่มันได้จนเต็มกระตามันแล้ว
ใช่แล้วก็เห็นหน้าแล้ว
คือได้ คือได้เต็มกระตาเลยนี่เลย
แม่นบ่
เออ
โอ้ นี่ครับผลงานเมื่อคืนนี้ พี่น้องนี่ พอได้กินครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอทุกคนอยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ